Да, мы изменились. Ветер разлук и потерь забирает людей. Дверь из петель. Северные.
เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านนะกลับมาอีกครั้งกับเกม Castle Clash และผม Rubickz กับคุณนายเน่กับ Castle Clash Final Part สุดท้ายแล้ว ว้าว ไป เราจะไปลาบ <laughs> จริงจังสัก part ได้ไหมมึงเนี่ยฮะ
Power ไป
<laughs> ไป <laughs> บัฟก่อน อุ้ย นี่ไงเจอบอสจริงด้วยแล้วเจ้าหญิงอะ
เฮ้ย
อ้าวจะบอกนะว่า เตรียมตัวเลยนาย อุ้ย นายกูกลัวความมืดว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
LED RGB
เฮ้ย
ครบอุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
ตีไม่ใช่ด้วยไอ้เหี้ยอ้อ
ทำไรอะให้ตีเหรออุ้ย
นายโคตรแรงอ้อ
เฮ้ยตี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 
ตีอ่ะ
เออ
กูตีไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวรอมันจิ้มพื้นก่อนวิ่งหนีก่อน
โอ้ย
อะไรมันจิ้มพื้นอ่ะมึง
กูอยากรู้เว้ยอยากรู้อย่างหนึ่งว่าตั้งแต่เดี๋ยวเล่นมาถึงตอนนี้แล้วน่ะราชาอยู่ไหน
ตีเลย เฮ้ยง่ายอยู่
ได้โยไหวโย
รอมันจิ้มพื้น
พลังเวทเข้าไหม
โหสุดๆอ่ะดูเลือดนะ
โอ้โหอย่างแรง
เดี๋ยวมันก็ต้องลงมาวะ
ไอ้บอสไก่กรวกไอ้เตี้ย ด่ามันให้มันเดือดมันจะได้โมโหมันจะได้ลงมาเร็วๆแตกแล้วหนึ่ง
อ่าไป
ไอ้เตี้ยหมาตื่นมึงลงมาดิกรวก
ไม่น่าอยู่บนบัลลังก์เลย
คิดว่าเท่เหรอคิดว่าเท่เหรอฮะเป็นแค่คนแคระเนี่ยฮะ ด่ามันนายให้มันโมโห
แต่มัน ไอ้เตี้ย
ไอ้แคระ
ไอ้แขนด้วยนะ
ทำไม มึงทำอย่างนี้พอจะให้พวกกูเรียกประสิทธิโชคใช่ไหมล่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงยอมรับมา น่า
เฮ้ยมันลงมาเองว่ะ
โมโหละสิอุ้ยโอ้ยนายเว้ยยังแรง
โอ้ย
อุ้ยมันกูตีมันไม่ได้โอ้ยไอ้เหี้ยตีแล้วสะท้อนไอ้นายมึงต้องเวทกับมัน
เฮ้ย อย่าตี
มึงต้องเวทกับมัน
พลังเวทงั้นเหรอ
เฮ้ยจะ
เฮ้ยสีแดงคืออะไรอะ โอ้ย
สีแดงคืออะไรตีสดเหรอ
เออสีแดงที่สดนะ
ใช่ใช่ ตีสดแล้วไง
โอ้แม่งโดนเองโคตรแรงเลย
ไอ้ประสิทธิ์ ไอ้เหี้ยเอ้ยประสิทธิโชคมันยังโหดเลยนายเวทพลังเวทแล้ว
โอ้ย
โอ้ยพลังเวทก็ตายไม่ไหวตีก็เจอกูโอ้ยเอาคิดดิ ไอ้นายเราเจอคามิวกูจะกะอุ้ย
อา โอ้ยโอ้ยโดนพี่ตัวเองโคตรแรงเลย
<laughs> เฮ้ย
อ้าว
กระโดดตีนายก็โอ้โหกระโดดตี
เป็นอะไรอ่ะร่องรอยเหรอ
กำลังอิ่มตัวมั้ง
เฮ้ยมันต้องวันนี้เราต้อง
<laughs> ใช่ มึงเข้ามา โหไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันต่อยสั้น
เออได้อยู่ได้อยู่
ไม่ work เลย
แต่มันต่อยแรงดีนะ
จัดการมันเดี๋ยวกูตีเอง โรตีนี่แหละเร็วสุด มันนายมันเหวอเว้ยเจอพลังเวทของมึงเข้าไปรับตั้งตัวไม่ถูกเลยอะ
กูมีหลายอันด้วยกูเตรียมมาเยอะ
<laughs> มันตายแล้วเย้
อ่ะ
อ้าว โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนายไอ้เหี้ยแมงมุม นายกูไม่ไหวกูไม่ไหวไอ้เหี้ยมึงเข้าจัดการมันจัดการมันเลยเพื่อน
เดี๋ยวไม่ใช่โอ้ย เฮ้ยเหี้ย
หยี
ทำอะไรเนี่ย
กูรับไม่ได้ไอ้นายกูรับไม่ได้
โอ้ย ทิ้งระเบิดสเตรอย
อ๋อ นายแมงมุม
โอ้ย
อ๋อ ไอ้นายตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่ากูกลัวแมงมุม
มันไม่ใช่เป็นบูมนี่มันตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยมันปูเลย
มันคือแมงมุมอ่ะมันจิ้มกู มันจิ้มกูรัวๆเลย
<laughs> นี่คืออะไร
ปั๊มยา กูสร้างเสียงรบกวนให้เองเพื่อน
มันช่วยได้จริงอะ
ไม่ช่วย
ทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวมันต้องได้ดิวะ
กระโดดตีไง มันต้องกระโดดตีเท่านั้น
เออโอ้ย
ก็เราทำ damage ตอนเรากระโดดตีอ่ะอ๋อ
ไอ้พวกข้างล่างนี่ก็ น่ารำคาญสุดๆเลย
เนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยเดินตีได้ไป22
กูอยากตีตรงข้างล่างมากเลย
โอ้ โอ้ มาดิ
โหถ้าฮิตใหญ่มันก็เอาเว้ย
นี่แน่ นายเองกำลังจะตายยาเองเหลือกี่ขวดเพื่อน
สองขวดสองชีวิต
ยา โอ้ย โอ้ย อีแน่
เฮ้ยได้แล้วคอมโบอยู่
เฮ้ยคอมโบใหม่
ขอบคุณผู้พลังไว้กันโอ้ย
นายอย่าให้มันดูถูกพลังเวทของเจ้าได้โอ้ยโอ14นายจัดการมัน
ไอ้เหี้ยมึงจัดการไอ้ตัวข้างล่างดิน่ารำคาญชิบหายเลย
<laughs> เออจัดการไปกูจัดการข้างล่างเอง ฝากขายแมงมุมด้วยนะอ๋อ มันอัดมุมกูอีกแล้วนาย เออมาดิเออ
โอ้ยตัวเวทมึงเนี่ยนะ
เออ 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 เออจัดการมันกูแทงให้อยู่ เออ กูตั้งรับไม่ไหวแล้วเพื่อนโล่จะแตก <laughs> แล้วเออ เออ เออ เฮ้ย
ไอ้นิดเดียว
เฮ้ย เจ้าโล่ได้เออ
เออ
วู้
ตัวสุดท้าย จะไม่จบอีกเหรอ
โอ้ หยุดเถอะมึงอ่ะ <laughs> โอ้ยพ่อแม่มึงเอ้ย
จัดการดิ
<laughs> แกดาโมโหแล้วนะ
แผ่นดาวกด
<laughs> แกดาต้องกินสเก็ตลอย อ๋อ นายเองคิดว่ามันจะมีไม้ตายสุดท้ายแบบว่ารอบนี้อาจจะเป็นมังกรเลยก็ได้นะเว้ย เอ้ยอาจจะเป็นตะขาบอ่ะเพราะเมื่อกี้เป็นแมงมุมมาแล้ว
ไม่แน่ คุณแหลนจะสับประสัตว์ละ
<laughs> ฆ่าอาจจะฆ่ามันทั้งหมด77ชีวิตเพื่อ
โอ้ยอะไรเนี่ย
มันจะมีคนเล่นเกมนี้สักกี่คนวะที่เล่น2คนแล้วฆ่าบอสยังรวดเร็วขนาดเนี้ย
ไม่โดนด้วย รวดเร็วจังไงวะเออตายสักทีมึงอ่ะ
จริงปะเนอะ เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่าแล้วไง มาดิ ก็คิดอยากคิดว่าแน่มีดาบก็อยากคิดว่าแน่ อุ้ย นายพลังเวทเข้าไหมเพื่อน
เผา
โอ้ยพลังเวทมันก็จัดจ้านในย่านนี้โอ้ยนาย damage รวมๆเอง101นี่ดีกว่า
<laughs> แน่นอน
<laughs> เวทของเจ้ามันแข็งแกร่งกว่าบอสอีกเว้ย
ขอลบก่อน อ่าใช่แก
อ๋อ
ดูมันวิ่งดิ
ไอ้นายข้าอยากจะบอกบอสเป็นอย่างหนึ่งเว้ย
โอ้โห อะไร
<laughs> พลังเวททำอะไรข้าไม่ได้ <laughs> พลังเวทของเจ้ามันไล่ข้าเว้ยสิ่งเดียวที่เจ้าทำได้มึงต้องกลายเป็นแมงมุมไม่เกียร์เท่านั้นแล้วเว้ยที่ตีกูน่ะ
ตีมัน โอ้ย
นี่
ยาเหลือคนนึง
เฮ้ย โอ้ ไม่น่าพูดนะมันตีกูใหญ่แล้ว
เหี้ย
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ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 
ตายโดนพลังพิษ นาย
โอ้ย
เองจะทำให้เทียร์ที่เขาจัดมากำลังจะล่มสลายเว้ย
<laughs> โอ้ยจ้ะ ตีล่ะ
เย้จบสักที
โหจะตบต้องวีไหลเออ
จบแล้วเว้ยแล้วเจ้าหญิงอ่ะ
อ่ะเอ้ย อะไรก่อนเหรอเฮ้ยก่อนด้วย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าหญิงมาจากไหนวะ
พลังว่ะ
จบแล้วใช่ป่ะเย้้ตบมือตบมือ
เย
ว้าวจบแล้ว
สองคนนะ
ว้าวจบสักที
เขาขี่คิตตันกลับบ้านเลย เท่ไหม ไม่เพลงแกชนะเนี่ย
กูไม่ได้เปิดเพลงอ่ะจบแล้วโน โหเป็นไงบ้างฮะสนุกมากไหมฮะไอ้นายเกมนี้มีข้อคิดอะไรบ้างวะ
จะโดน ไอ้นี่ไง <laughs> เวลาได้องค์หญิงแล้วอย่าตีกัน
<laughs> สามัคคีจะติด
<laughs>
ครับไม่ใช่เลยเฮีย เกมนี้สอนให้มันสอนให้เรารู้ว่านี่ไงต่อให้คุณจะทำชั่วเอ้ยต่อให้คุณจะชั่วมากขนาดไหนสุดท้ายคุณก็ต้องแพ้ความดีว่ะ
ไม่ถูกอะ นี่กำลังกันนะ
<laughs>
<laughs> ดูข้างหลังเลยไหมเนี่ย
รู้สึกผิดเลยกูไม่น่าพูดอะไรไปกูพูดอะไรออกไปวะ
นอน นอนเป็นเบื่อเลยนะพี่เนี่ย
เฮ้ยแต่สุดท้ายเราก็เป็นคนดีนะเว้ยเราเป็นคนเรามาช่วยเจ้าเหลือไอ้เจ้าหญิงเจ้าเหลือไอ้เหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวมึงเห็นไหมเนี่ยฝีมือทั้งนั้นแหละ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยดูก่อนเดี๋ยวต้องกลับไปถึงปราสาท
no ทำไมอ่ะ
น่าจะมีอะไรให้ดูก็ได้ไง ไม่คิดเดือนเลย
อ๋อ end credit
<laughs> เราเอาองค์หญิงมาให้พระราชาเลยนะเว้ย
โอ้ดูมันจะร้องไห้อ่ะอ๋อราคาไอ้ปลวกนี่เองว่ะ
เอา <laughs> อีเอาป่าถวายเลย โอ้ภูเขา
โห
นี่ไงผลงานเรา
<laughs> ตกลงกูดีจริงใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ได้แต่เรื่องนี้มันสอนให้เรารู้เว้ยว่าคนชั่วไม่มีวันชนะคนดีได้ว่ะ ทำชั่ว
โดน Unlimited Power นี่ไง
<laughs> ทำชั่วให้ตายสุดท้ายคุณก็แพ้ความดีนี่เนี่ย
โอ้
ตบมือ
เหลือกี่ด่านแล้วเนี่ยโอ้ยก็จะถึงปราสาท
โอ้ เหี้ย
ถอยไปกี่ด่านเนี่ย
คือมึงเล่นความเร็วไม่ได้เหรอวะ
ไหนๆจบละ ไม่อย่าสคริปต์ดิ เดี๋ยวมัน
<laughs> ไม่
เลยชาติสำคัญไป
แบบบินอะบินให้มันเร็วขึ้นวันเนี้ย
ถ้ากดมันจะไปปะวะ
ไม่ไปวะ
แน่ใจ
ไม่ได้เนี่ยกูเดินแล้วเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้วะ รอดูวะกูว่าต้องมีอะไรพีคๆแน่นอน
<laughs> กูว่านะพีคๆเลยนะกูว่าเจ้าหญิงอะก็กลายร่างกลายเป็นลิงแล้วแดกหัวพวกเราเว้ย
กูว่ามันน่าจะเดือดได้เจ้าหญิง
<coughs> หรือไม่นะยังเรายังนี่คือตัวนี้ยังไม่เปิดศึกชิงนางเลยนะเว้ย
<laughs> เออว่ะ
ถึงแล้วเว้ย
เฮ้ยถึงแล้ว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  อ่ะ แล้วบอกอะไรสุดขอบคุณที่ เข้าร่วมอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนิวกราวเหรอ คอมมูนิตี้
New Ground Community and all people
เหี้ย ขอบคุณที่ซื้อขอบคุณที่เล่น <laughs> ยังไง
จบแล้วเหรอ
เดี๋ยวยกขวดอะ
นี่ไง
นี่พระชามาแล้ว
ราชา เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมัน เดี๋ยว เฮ้ยกูกดผิด
อ่า เฮ้ย อ๋อ
ฮ่าฮ่า
แล้วทำไมกูตายเลยวะ
ค่ะ กูกดสเตียรอยด์แล้วไงล่ะเพื่อนไหนกูต้องไปเจ้าหญิง
เดี๋ยวมึงมีขวดยาไง
กูต้องเจ้าหญิงคนไหนวะ กูต้องเจ้าหญิงคนไหนวะ นายอยู่นี่นะต้องเจ้าหญิงคนนี้แหละ
อ้าว
สุดคนที่ดีที่สุดวะ What
นี่ไง
อะไรวะ smoke weed เหรอ
คืออะไรเนี่ย ไอ้หญิงวันไหนเนี่ย
โอ้ นั่นนะกูต้องเปิดเสียงเลยวะกูอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ ผมขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับทุกคนเปิดเสียงก่อนขอเปิดเสียงก่อน
ตัวเหี้ยอะไรอะ ตัวเหี้ยอะไรตัวอะไรวะเนี่ย อยู่ตัวตลกอะ มาหัวใจด้วย เออ เกมการดีนะ
นี่คือกูรอ end credit เพื่อเจอสิ่งนี้เนี่ยนะ
ใช่
<laughs> ที่ end วะเย่
เจ๊
บ๊ายบายครับ